ไม่ได้อัดไว้เหรอ
ไม่ได้
บอกอัดไว้
เฮ้ย
เชี่ยไม่ไหวว่ะ
ถ้าอีเกมมาตายเนี่ย
จะอ้วกไม่ใช่หรอ อิ่ม
อ้าว วัด <laughs> ทำไมไม่แยกอ่ะเขาเซฟ
จะอ้วกแค่
ไม่ปล่อยให้เพียงตบลงอ่ะ <laughs> น่าอาย
อิ่มจะอ้วก
เฮ้ย วิ่งทันทำไมไม่ไปอ่ะ
โวยวายว่ะ
ทำไมหนูอยู่แต่ลูก
ไม่ไหวแล้ว
กูพี่น้องมันก็เหนียวชิบหาย
แปดลูกเท่าไหร่วะ
แปดลูกร้อยเก้าสิบห้าป่ะ สองร้อยห้าบาทไอ้สองร้อยสิบบาท
อะไรเพื่อนเหนื่อยอะไร
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ นี่ขนาดยังไม่เจอผมเลย
สองร้อยสิบบาทปะ
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วเนี่ยอิ่ม
เหรอโอ้โหเชี่ยนี่ว่านี่ว่า ผมแพ้เมื่อวานเพราะไอ้นี่ด้วยป่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นั่นฝีมือ
พอพอ
เพราะลูก
พอแพ้เพราะคู่พี่อ่ะ
ไม่ใช่เพราะลูก
คู่กันแล้วแพ้เหรอ
คู่พี่ไง
คู่กันแล้วแพ้เหรอ
แบ็ค
ไม่ใช
ลูก silver backhand ไม่ถึงเลย
่ อืม
คือคือบางที่แบ็คแฮนด์แล้วเรากลับไปแล้วมัน silver มันมันไม่ถึงเลยอะ
อ๋อ
คือแบบผมแบบเปลือมแบบแล้วไม้ไม่มีเอ็นหย่อนเลยอะ
ที่ต้องดึงไงที่ต้องดึงให้มันหย่อน
ไม่แม่งคือแบบ
ออกแล้ว
อันนี้ปิดแล้วใช่ไหมบอกเขาปิดแล้วใช่ไหม
บอกแล้วบอกแล้วมันเลขเจ็ด
บอก
ปึ๊บ ไปกลับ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 
ใช่
โอ้ยโอ้ย
เหนื่อยเลย ก็งงเลย
เหนื่อยพี่เป็นผมน่าจะเป็นหอบแน่เลยไปโรงพยาบาล
เฮ้ย
หายใจไม่ค่อยทั่วท้อง
หอบไปนะ
หอบพื้นหอบฟางมั้ง
หอบหืน หอบอะไรอ่ะ
หอบพื้นหอบฟาง
ได้ได้
หอบเหี้ยหอบ
ได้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 
กูพยายามเร็วขึ้นแล้วนะเออ ลืมไปวันนี้เขาไม่เล่นดีกว่า นั่นแหละ เราเสิร์ฟไปถึงหลัง โอ้ย
ตัวทำแต้มตัวทำแต้ม
พี่วัดใส่หน้าทำไมอ่ะพี่วัดใส่หน้าทำไมอ่ะ
คือแบบสภาพแต่ละคนแม่งเหนื่อยแต่เป็นบอลที
ไอ้เหี้ยเหนื่อยจริงว่ะ ตบแล้ว ตบอีก ตบตบ ตบตบ เอาตบตบ ดูหน้าพี่เต้ เออ เดินเหมือนคนอายุหกสิบแล้ว
ขึงขึงขึง
คือฝึกอะไรวะ
ขึงไว้ ไม่ขึงวะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ดึงดึงอะ
เหมือนจะเมิบเล่นกันอะตัวเท่ากันสี่คนเลยอะ อันนี้กีฬาคนแคร์ป่ะครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
ตบไม่ค่อยไหวเลยอะเกมสอง หมดแรง
ไม่ไหว ไม่เท่
อย่าให้พี่แจนเขาดีใจพี่ <laughs> ดูหน้าดิ ตัวเองไม่เหนื่อยอ่ะแจนแจน
แกไม่เหนื่อย
ยอมแบกแล้ว เออ ตั้งเก่งมาก
นุสลาเราอะ แม่ช้อย
แกไม่เหนื่อยไม่มีรูขุมขนอะไรเนี่ย มันไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อย
ใครคนไหนพี่วัดใช่ไหม เขาเปลี่ยนเสื้อนี่
ขึงไว้ขึงไว้ เออขึงไว้ ขึงไว้ขึงไว้นั่นแหละ
ตบแล้ว
ขึงกันนะโอ้
โอ้ย
ไม่เอาเลยอ่ะ
บ่ไหวบ่ไหว
ขึ้นหน้าไปสิ
เดินบ่ไหวอย่างเร็วๆแม่ เอา
โอ้ย
อะไรวะไม้ ไม้ยี่ห้ออะไร
มาโอลิเวอร์เปล่า
ทิ้งทิ้งทิ้ง
โทษไม้ด้วยอะ
อันนี้กีฬาคนแขกป่ะครับตัวเท่ากันหมดเลย
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับอันนี้กล้อง handheld สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ดูแย่นะครับวันนี้
แย่มาก
วันนี้ไม่โอเคนะครับ
เสียน้ำหมดเลย
เสียหน้าหมดเลยครับเดี๋ยวขอ zoom in หน่อยครับฟึ้งโอ้โห แย่ป่ะวันนี้แย่ป่ะ
แย่มาก
ขอซูมอีกทีนึง ฟึ้งฟึ้ง
แย่กว่าเจเสียสามแต้ม
ไอ้ควาย